อ้าวนี่มาถึงเรื่องนี้ช่วงนี้ฝนตกหนักถ่ายละครลำบากปะ
ลำบากมากครับ
เออแต่มีพระเอกคนหนึ่งชะตาคล้ายๆคุณเลยไปดูซิว่าเป็นใครค่ะโอ้โหคุณคึ้มมาขนาดนี้นะคะมาแล้วค่ะคุณเรื่องกองเลือดรักทรนงค่ะก็ทุกคนก็นั่นแหละค่ะคุณคะเก็บของกันไปหมดแล้วช่างฟงช่างไฟเสียงเสริง
ครับ
เข็นของกลับหมดแล้วค่ะคุณพระเอกของเราคุณดูแต่งตัวดีมากแต่เป็นรองเท้าแตะคุณโป๊ปค่ะคุณโป๊ปค่ะโอ้โหแต่งตัวเนี้ยบมากนะคะคุณโป๊ปก็เหมือนคุณอะแต่งตัวเสร็จผมผมว่าจะเซ็ตก็ไม่ได้เซ็ตอะเพราะว่าฝนมันตกกันอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกางร่มไปไหนดีกว่าเดินเล่นไปเรื่อยๆคุณจะไปไหนคะคุณโป๊ปผ่านรถส้วมไปแล้วก็ไม่เข้า เขาก็เดินไป
ทำงานไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก็พักกินข้าวอีกแล้วอ้วนพอดี
เออ เออดี
แต่อาหารอย่างเงี้ย
หืม
แล้วก็งานไม่ได้ทำด้วยจะไม่อ้วนได้ไงอะครับ
อือหือ
โอ้โห
โหหนักสุดคือ
หนักสุดคือกินเนี่ยแหละไม่ได้ทำงานหนัก
ไม่กลัวป่ะไม่กลัวหนักสุด
งานไม่ได้ทำกินหนักอย่างเดียวเออฝนช่วงนี้แบบว่าไม่เป็นมิตรกับกองถ่ายเลยนะ
ใช่ครับ